รายการ Ota Spoiler on Tour วันนี้พบกับการเดินทางสู่งาน Nippon Haku Bangkok 2025 เพื่อไปรับชมสมาชิก CGM48 รุ่นที่ 4 กับการขึ้นเวทีเดบิวต์ต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรก และการเปิดรูปสุ่มท้ายคลิป ห้ามพลาด สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Ota Spoiler on Tour อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทาง CGM48 เนี่ยได้มีการเดบิวต์ CGM48 รุ่นที่ 4 อย่างเป็นทางการ ณ งานนิปปอนฮาคุที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพบางส่วนออกมาแล้วนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยจะออกเดินทางไปที่งานนี้ภายในวันนี้ณตอนนี้เลยครับ โดยการเดินทางจากจังหวัดระนองไปยังกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งผมก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงอยากจะดูใจจะขาดแล้วแหละ อยากจะเห็นความน่ารักสดใสของน้องๆ CGM48 รุ่นที่ 4 รวมไปถึงการแสดงบนเวทีที่ผมจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูวันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าครับ งั้นเราไปกันเลย หากคุณผู้ชมต้องการรับชมการเดินทางจากระนองไปกรุงเทพ ทางรายการเคยนำเสนอไปแล้ว ในรายการ Ota Spoiler EP ที่ 39 หากคุณผู้ชมอยากรับชม สามารถคลิกลิงก์ที่ไอคอนมุมบนขวาที่หน้าจอในขณะนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมได้ไปเข้าร่วมการจับมือกับสมาชิก CGM48 รุ่นที่ 4 ทุกคนนะครับ เพื่อส่งกำลังใจให้พวกเธอก่อนจะขึ้นเดบิวต์อย่างเป็นทางการในอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนับจากนี้ ซึ่งเมื่อพวกเธอเห็นผมเนี่ยพวกเธอทักกับผมคำแรกเลยครับ เฮ้ย แต่งชุดนักเรียนแบบเนี้ยโดดเรียนมาหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะครับ เมื่อเช้าผมไปเข้าร่วมงาน Open House ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพมานะครับ ก็เลยต้องใส่ชุดนักเรียนมาเพื่อมาอัดรายการ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือโชว์เนี่ยใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า แล้วเราไปดูความสนุกของโชว์กันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ สำหรับ setlist การแสดงในครั้งนี้ได้เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเพลงสุดมันอย่างโฮโคริโนโอกะหรือเนินเขาแห่งความฝันที่ถ่ายทอดเรื่องราวการฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปถึงยอดเขาอันเป็นเป้าหมายแห่งความใฝ่ฝันโดยมี double center คือนานา CGM48 รุ่นที่ 2 และหลิงหลิง CGM48 รุ่นที่ 3 มาประเดิมโชว์ได้อย่างสวยงาม หลังจากนั้นก็ถึงคิวของสมาชิกน้องใหม่อย่าง CGM48 รุ่นที่ 4 ที่มาสร้างความคึกคักต่อเนื่องแบบ non-stop ด้วย 2 บทเพลงได้แก่ยูเมวะนิเกไนจะไม่หนีจากความฝันและโชโจตาจิโยะวันใหม่ซึ่งต่างก็สื่อถึงการไม่ยอมแพ้ต่อเส้นทางแห่งความฝันโดยครั้งนี้ชีเน่สมาชิก CGM48 รุ่นที่ 4 มารับตำแหน่ง center สร้างสีสันให้บรรยากาศมีความคึกคักมากขึ้น และแล้วโชว์แห่งความสนุกก็ถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นความซาบซึ้งเคล้าน้ำตาเมื่อสมาชิก CGM48 รุ่นที่ 1 ขึ้นมาแสดงถึง 2 บทเพลงสุดเศร้าได้แก่คาเซโวมัตสึสายลมแห่งความทรงจำที่พูดถึงการบอกลาเพื่อนๆเพื่อแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเองซึ่งก็นับว่าน่าเสียดายที่ปิ๊งพินพนา center ของเพลงนี้ไม่สามารถเข้าร่วมการแสดงได้เนื่องจากติดภารกิจด้านการศึกษา และอีกหนึ่งบทเพลงนั่นก็คืออนาตกะอิเตกุเรตาคาระบ้านแห่งหัวใจที่สะท้อนถึงความผูกพันกับเหล่าเพื่อนๆและโอตะที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเธอมาตลอดระยะเวลาถึง 6 ปีเต็มโดยได้มามิงมานิชาขึ้นรับหน้าที่ center ถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างกินใจซึ่งทางรายการเคยบอกเล่าเรื่องราวของเพลงนี้ไปแล้วในรายการ Ota Spoiler EP ที่ 23 หากคุณผู้ชมอยากรับชมสามารถคลิกลิงก์ที่ไอคอนมุมบนขวาที่หน้าจอได้ขณะนี้เลยครับ ต่อจากนั้นก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการเปิดตัวซิงเกิลพิเศษที่แฟนๆเฝ้ารอคอยกันมาอย่างเนิ่นนาน บทเพลงซึ่งมาพร้อมกับโปรเจกต์อันยิ่งใหญ่จากซิงเกิลที่ 66 ของ AKB48 ที่เปิดโอกาสให้วงน้องสาวต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยได้นำเพลงนี้ไปแปลและเผยแพร่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษในภาษาของตัวเองโดยมีเนื้อหาที่เล่าถึงความรักของหญิงสาวที่มีต่อชายหนุ่มในช่วงฤดูร้อนพร้อมการเปรียบเปรยถึงคนที่แอบชอบเป็นเหมือนผลฟักทองซึ่งแฝงไปด้วยเสน่ห์ความน่ารักแบบบ้านๆตามประสาวัยรุ่นและครั้งนี้ลูกเกดกัปตันวง CGM48 ได้รับเกียรติให้เป็น center ถ่ายทอดความสดใสและความหมายของเพลงได้อย่างสมบูรณ์ และแล้วช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อสมาชิก CGM48 รุ่นที่ 4 กลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้ง เพื่อแสดงบทเพลง hetaretachi yo สิ้นสุดทางแพ้ ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเธอนั่นเอง เนื้อหากล่าวถึงการทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อก้าวต่อไปสู่เส้นชัย เป็นการพิสูจน์ว่าแม้แต่คนขี้แพ้ก็สามารถก้าวขึ้นสู่หัวแถวได้สำเร็จ โดยในครั้งนี้ได้นิชา สมาชิก CGM48 รุ่นที่ 4 มารับหน้าที่เป็น center ถ่ายทอดความมุ่งมั่นของบทเพลง พร้อมความมันสะใจได้อย่างน่าประทับใจอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับ 8 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ ในที่สุดผมก็กลับมาถึง Ota Spoiler Studio จนได้นะครับ ในเวลาประมาณ 6 โมงเช้ากว่าๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจากแผนผังจะรู้เลยนะครับว่าแผนผังในงานเนี่ยมันกว้างใหญ่มากเลย แล้วก็ผมเนี่ยได้ไปตะลุยทั่วแล้วนะครับ ก็คือผมเนี่ยได้ไปปั๊มตราทั่วงานเนี่ยครบทั้ง 10 ตราแล้วนะครับ ผมตามหานานพอสมควรเลยนะ คือมันมีจุดปั๊มตราเนี่ยอยู่ทั่วงานเลย ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็หาจนครบทั้ง 10 ตรา แต่จุดที่ผมอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนับต่อจากนี้ก็คือว่า ภายในบูธของ BNK48 และ CGM48 นะครับ มันมี Merchandise ขายด้วย ผมไปซื้อมา 1 อัน อันนี้เนี่ยมันคือ photo set 5 ใบ จากคอนเสิร์ต Chapter Next ใบแรกครับ เป็นของ พี่ปามี่ครับ พี่ปามี่ สมาชิกรุ่นที่ 4 นะครับของ BNK48 คนต่อไปครับ พี่นานาครับ สมาชิก CGM48 รุ่นที่ 2 ครับ คนต่อไปครับ เขาบอกว่าใบนี้จะเป็นใบ rare จริงหรือเปล่า โรสครับ สมาชิก BNK48 รุ่นที่ 6 ครับ คนต่อไปครับ คนนี้ผมว่าหลายๆคนชอบนะครับ สตางค์ปอนครับ สมาชิก CGM48 รุ่นที่ 4 ครับ เพิ่งจะเดบิวต์ไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานี่เอง และใบสุดท้าย ดูซิจะได้ใครไป ใบสุดท้ายคือ พี่เมจิครับจากสมาชิก BNK48 รุ่นที่ 5 นะครับผม คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมรู้หมดเลยเหรอว่าใครมีอะไรแอบไปเปิดก่อนหรือเปล่า ผมไม่ได้แอบไปเปิดก่อนนะครับ ที่ว่าทำไมผมโชว์แบบนี้แล้วเนี่ยผมเห็นเพราะว่าแสงไฟสตูเนี่ยมันสาดส่องมาแล้วมันเห็นทะลุถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ มันมองเห็นทะลุออกมา ผมก็เลยรู้ว่าเป็นหน้าของใครครับ คุณผู้ชมครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ First Performance ไม่ว่าจะเป็นทั้งของ cgm48 รุ่นที่ 1 แล้วก็ cgm48 รุ่นที่ 4 ที่เข้ามาแสดงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ อันนี้ไม่อวยเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเพลงสายลมแห่งความทรงจำคาเซโอมัตสึ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในเพลงที่เป็นเพลงอำลาแฟนคลับอย่างจริงจังนะครับ ก่อนที่รุ่นที่1เนี่ยจะแยกย้ายออกไปเดินตามความฝันในเส้นทางอื่นๆของตัวเอง ส่วนรุ่นที่4เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้เหมือนกันครับ การเดบิวต์การเต้น line up ต่างๆเนี่ยถือได้ว่าฝึกซ้อมกันมาอย่างดี ถึงแม้ว่าตอนวันโชว์เนี่ยมันจะมีผิดพลาดบ้างเช่น นิชารองเท้าหลุดอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีทำให้โชว์นั้นไหลลื่นยิ่งขึ้น และที่สำคัญกว่านั้นครับตัวมิวสิกวิดีโอเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะครับ เสียงตอบรับมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว เนื้อเรื่องเนี่ยมีการเชื่อมโยงถึงสมาชิก 3 คนของ CGM48 ซึ่ง 3 คนนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน center ของเพลงเดบิวต์ของตัวเอง นั่นก็คือพี่สิตานะครับ เพลงเชียงใหม่ 106 พี่จริงๆนะครับจากเพลงยูไม่ว่านี่เกไนแล้วก็น้องเพลินนะครับจากเพลง Generation Change จนมาถึงเพลงของนิชาที่เป็นเพลงสิ้นสุดทางแพ้ เหมือนกับว่าเป็นการส่งไม้ต่อให้กับรุ่นต่อไปในการพัฒนาวงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางท่อนที่ร้องรัวบ้าง จะมีบางท่อนที่อาจจะฟังแล้วดูขัดหูบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าโอเคนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถือได้ว่าเป็นกิมมิคของ Stage CGM48 ในงานนิปปอนครั้งนี้เนี่ยก็คือการแสดงสด First Performance ของเพลง Oh My Pumpkin นะครับที่เป็นเพลง Import มาจาก AKB48 แล้วก็นำมาให้กับ BNK และก็ CGM48 แล้วก็วงน้องสาววงอื่นๆด้วยนะครับ ณจุดนี้นะครับผมกล้าพูดและก็กล้าการันตีได้เลยนะครับว่าในเพลง Oh My Pumpkin เนี่ยที่มีพี่ลูกเกดเป็น center เนี่ยถือได้ว่าทำได้ดีมากเลยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าในตัวเพลงเนี่ยมันจะมีบางคำมันจะมีบางท่อนที่เป็นคำเมืองนะครับ ซึ่งทำให้คนใต้อย่างผมเนี่ยฟังไม่ออกบ้าง แต่ก็เนาะมันเป็นกิมมิคด้วยความที่ CGM เนี่ยมันเป็นวงเชียงใหม่ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีกิมมิคที่เป็นคำเหนือเนี่ยซ่อนเอาไว้บ้าง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์วงที่สอดแทรกเข้าไปอยู่ในเพลงนะครับ และสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอึ้งไปกว่านั้นก็คือว่าในส่วนของตัว costume เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันมีความแตกต่างไปจากคนอื่นๆ คือแต่ละคนเนี่ยจะมี costume เครื่องประดับที่ไม่เหมือนกัน และเครื่องประดับเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องประดับที่มีกลิ่นอายของความเป็นภาคเหนืออยู่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพี่จริงๆเนี่ยได้มีการอธิบายไปแล้วในเวทีงานนิปปอนฮากุซึ่งผมเองก็จำไม่ค่อยได้แล้วแหละเพราะว่ามันรายละเอียดเยอะมากจริงๆนะครับถือได้ว่าในการแสดงครั้งนี้เนี่ย CGM48 เนี่ยได้มีการโชว์ศักยภาพของตัวเองที่ถึงแม้ว่าความนิยมเนี่ยมันจะเลือนหายไปตามกาลเวลาถึงแม้ว่ารุ่นที่1เนี่ยอาจจะไม่ได้มีส่วนมาช่วยในส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยแต่พวกเธอเนี่ยก็สามารถทำได้และทำได้ดีจนสุดความสามารถจนแฟนคลับเนี่ยก็ส่งเสียงโห่ร้องแล้วก็เชียร์สุดใจในงานเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเสียงยิง mix เนี่ยดังมากเลยครับผมเนี่ยอยู่ทางข้างหลังเนี่ยผมได้ยินชัดเจนทุกคำที่ทางโอตะฝั่งทางซ้ายมือทางด้านหน้าเนี่ยยิง mix กันอย่างสนุกสนานซึ่งนี่แหละครับคือพลังที่แท้จริงของ Ota 48 Groups Thailand ที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างเลยครับ คุณผู้ชมครับช่วงโอตาควิสวันนี้ก่อนที่ผมจะถามคำถามหลักเนี่ยผมขอถามคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณผู้ชมได้ไปดู stage ของ CGM48 ในงานนิปปอนฮาคุหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปดูเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะตอบคำถามข้อนี้ได้ครับ คำถามข้อนี้เกี่ยวกับสมาชิก CGM48 รุ่นที่ 1 ครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการร้องเพลงอานาตากะอิเตกุเรตาคาระหรือว่ามีชื่อภาษาไทยว่า บ้านแห่งหัวใจนะครับซึ่งมันจะมีท่อนหนึ่งครับที่เป็นท่อนหลังจากท่อนโซโล่ที่ร้องว่า อยากรู้เหมือนกัน ว่าฉันเติบโตพอหรือยัง เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม จากวันแรกที่เริ่มเดิน ท่อนนี้นะครับคำถามมีอยู่ว่าท่อนที่ผมร้องไปเมื่อกี้ ใครเป็นคน เปิดปากร้องคนแรกครับ ข้อที่ 1 สิตาธีรเดชสกุล ข้อที่ 2 พิมนาราร่ำรวยมั่นคง ข้อที่ 3 ณภัสนันท์ธรรมบัวชาหรือข้อที่ 4 มานิชาเอี่ยมดิลกวงศ์ทราบคำตอบแล้วพิมพ์คำตอบมาได้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยครับ และในวันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกับเราได้ใหม่ในเวลา 5 โมงเย็นเช่นเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ